สวัสดีครับช่อง suanoi monggonnoi วันนี้สายสายพาทุกท่านมาชมดอกคุณนายตื่นสายครับที่ปลูกไว้ข้างบ้านครับดอกสดใสครับสีชมพูเข้ม ดูแล้วสวยครับเลยถ่ายทำคลิปมาให้ทุกท่านได้ชมกันครับ ที่บ้านปลูกไว้มีอยู่สองสีครับ อันนี้สีชมพูอีกสีหนึ่งเป็นสีขาวปนชมพูครับ อ่า อันนี้ครับสองดอกสวยเหมือนกันครับ ปลูกไว้ พาทุกท่านมาเดินชมกันครับ เห็นสวยๆ ก็อยากให้ทุกท่านได้ชมกัน คุณนายตื่นสายนี่ตอนเช้าๆนี่เขาจะไม่บานนะครับ จะบานตอนสายๆ ปลูกไม่ยากครับ เป็นเหมือนไม้ล้มลุกครับ ปลูกไว้ดูสวยงามดูชื่นใจดีครับ ดอกคุณนายตื่นสายนี่ถ้าเกิดไม่มีแดดนี่เขาจะไม่ออกดอกนะครับ จะไม่ดอกจะไม่บาน จะบานช่วงสายๆถึงเที่ยงครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาทุกท่านมาดูดอกคุณนายตื่นสายสวยๆกัน อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง suanoi monggonnoi ด้วยนะครับ สวัสดีครับ